สภาเสี้ยววงเดือนแดงของปาเลสไตน์เผยภาพระหว่างการผ่าตัดในโรงพยาบาลอัล-กุดส์ของกาซาที่ตกอยู่ในความมืดทั่วโรงพยาบาลทำให้ต้องพึ่งแสงจากไฟฉายผ่าตัดผู้บาดเจ็บอย่างยากลำบากโดยมีรายงานว่าไฟฟ้าดับหลังโรงพยาบาลถูกโจมตีจากอิสราเอลนอกจากนี้ยังทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบแปด คนในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กและมีอยู่สองคนที่อาการสาหัส ขณะที่พันโทริชาร์ดเฮชโฆษกกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าทางกองทัพไม่มีความตั้งใจที่จะโจมตีใส่โรงพยาบาลแต่หากมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโจมตีออกมาจากโรงพยาบาลเราก็จำเป็นต้องทำในสิ่งที่ควรทำกองทัพอิสราเอลตระหนักดีถึงความอ่อนไหวในเขตพื้นที่โรงพยาบาลแต่ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าหากทางกองทัพเห็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ใดเราก็จะสังหารพวกเขาทันที ส่วนทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ระบุว่ามีเด็กถูกสังหารในฉนวนกาซาทุก สิบ นาที ทุกคนอยู่ในความเสี่ยงและไม่มีที่ไหนปลอดภัย นอกจากนี้โรงพยาบาลครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด สามสิบหก แห่งในกาซาและศูนย์ดูแลสุขภาพขนาดใหญ่ สองในสาม ไม่สามารถเปิดทำการได้ ส่วนโรงพยาบาลที่เปิดทำการอยู่ก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากเกินจะรับไหว โดยมีผู้พลัดถิ่นหลายหมื่นคนต้องอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาล นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ดับเบิลยู เอช โอ พบว่ามีสถานพยาบาลในกาซาและเวสต์แบงก์ถูกโจมตีมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ครั้ง ส่วนสถานพยาบาลอิสราเอลถูกโจมตีใส่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง โดยอิสราเอลเชื่อว่าฮามาสเก็บอาวุธไว้ในโรงพยาบาล ซึ่งฮามาสปฏิเสธ อย่างไรก็ตามอิสราเอลให้คำมั่นว่าจะกวาดล้างกลุ่มฮามาสที่สังหารผู้คนไปราว หนึ่งพันสองร้อย คน โดยตัวเลขปรับลดลงมาจาก หนึ่งพันสี่ร้อย คน และจับตัวประกันมากกว่า สองร้อยสี่สิบ คน ด้านโฆษกกองทัพอิสราเอลแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่าช่วงสองวันที่ผ่านมามีพลเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของกาซาอพยพลงไปทางใต้แล้วกว่า หนึ่งแสน คน หลังอิสราเอลประกาศเตือนล่วงหน้าก่อนที่จะนำกำลังรุกคืบเข้าไปทางตอนเหนือของฉนวนกาซา